สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังมีการแข่งขันมวยตามปกติ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเพชรยินดีกรุ๊ปมวยมันสนั่นเมือง ก็จัดไว้ที่เวทีมวยรังสิต เริ่มการแข่งขันก็ประมาณ หกโมงเย็นทางช่องทู ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็ยังเหมือนเดิม เรียกร้องเชิญชวน ไปเชียร์ไปช่วย เสียนาวิรัตวชิรรัตนวงศ์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันกับคุณณัฐเดช แล้วก็ยังมีใครอีกล่ะเอาเสียตัง เสียตังแล้วก็ยังมีด็อกเตอร์พงศ์ปรมาเตอร์กิติมาศักดิ์สองเวทีพ่อบ้านตี อาสวนมะลิเอาร่วมด้วยช่วยกันไป ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจสำหรับผู้ดำเนินรายการก็จะขอบคุณเป็นอย่างสูง เข้ามาแล้วก็เหมือนเดิม ข้อมูลมวยไม่ต้องกลัว ก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ได้แค่ไหนก็ต้องขออภัยกับประชาชนคนมวย คู่ที่หนึ่งในรายการเป็นนิวสยามหมวดจงปางสีดากับวันชัย ที เค ดี มวยไทยนะครับ ส่วนคู่ที่สองในรายการก็เป็นพญาผึ้งอึ่งอุบล วันนี้มาเจอกับแคนชัยพันดักรัตนบุรี ส่วนคู่ที่สามในรายการก็เป็นขุนศึก เพชรยินดีอะคาเดมี่กับลูกกอกเพชร สิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุม ผู้นำรายการก็ซ้ายนะครับซ้ายศรีสะเกษก็เป็นหยกมรกตแพทองเจริญยนต์หรือวอสังประภัย ซึ่งเที่ยวนี้ก็มาซ้อมอยู่กับกวยบางพอแหลม มาเจอกับปืนใหญ่พอหลักบุญหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อ่าคุณนวพงศ์ อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านนะครับอยู่เย็นเป็นสุข ก็ต้องขออนุญาตเป็นแฟนหมัดมวยทักทายให้เกียรติไปยังหัวเรือใหญ่ของผม บางคา พี่หมูตลาดภูเจ้าพญาอืม รอรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ แล้วก็ยังมีใครอีกล่ะอาจารย์ประจักษ์ขอนแก่น เฉลิมเกล้ามณีอ่าอยู่ดีมีสุขไป อาจารย์ อ่าแล้วก็ยังมีใครอีกอาจารย์ประจักษ์อาจารย์เฉลิมอาจารย์ตึงอภิยะสามโมก สมชายเทียนทะเลยี่สิบหกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กผีชี้ให้รวย อาจารย์ประหยัดโคตรหลงวชิรภูมินี่ก็คนจริงใจ ของสังคมมวยเราอีกหนึ่งท่าน แล้วก็ยังมีทศพรทองอ่อนราชาหงสกลนครแห่งอำเภอสว่างแดนดิน อันนี้ก็ขายรถมือสองนะครับ พื้นที่อำเภอสว่างแดนดินนครพนมสกลนครใช้บริการกันไป และโดยเฉพาะการซ่อมแซมปะผุช่วงลงช่วงล่างงานคงยนต์ได้หมดเลย อ่าพิชิตนกเล็ก วุฒินครปฐมก็ชนทุกตู้สู้ทุกสายนะครับกินให้ไส้ทะลักหักถลายไส้ทะลึม ทะลวงทะแล่นทะลุดนะครับโอ้โหทะอย่างเดียวเลยเอาคุณ เอาฝากไว้เลยนะครับเบอร์น้องนะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสาม สามสี่สองหนึ่งแล้วก็ยังมีเก่งเมืองการวุฒินครปฐม ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันไป ศูนย์หกสอง สามสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสองหนึ่ง อ่าแล้วก็ยังมีใครอาจารย์นกซิ ดาวค้างฟ้าท้าพิสูจน์ ศูนย์แปดเก้าหกเก้าสามหนึ่งหนึ่งสี่หก อ่าแล้วก็ยังมีปัญญาทีเด็ดมวยไทยก็ศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็มาก็ช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับช่วยกันพิมพ์มาหมวยเก้าเก้า พักยกระบบออโต้ดีที่สุดในประเทศไทยก็เป็นพักยกอหมวยเก้าเก้าแล้วโครงการโครงการลดก็แลกแจกก็แถมเหมือนเดิม แจกเสื้อทายผลเอาสทวสันต์โอ้โหคิดถึงเหลือเกินสทวสันต์อ่างทองนี่คนดีมีน้ำใจ เชียร์แล้วไม่อายปาก อืม รัฐหงหยกยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยสท คิดถึงหมดเลยทุกๆคน สทวสันต์อ่างทองไก่สิทธิ์แก้วประพล นี่คนดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็จะตีแผ่กันเข้าไป เออใช้ได้เลย มาแล้วก็ต้องเชียร์ให้หนักไว้ก่อน นี่ก็ถือว่าท่านก็เป็นปูราชนียบุคคลอีกหนึ่งท่าน แล้วก็ยังมีใครอีกล่ะอืมเยอะแยะไปหมดเลยนึกไม่ออกเว้ย เอาพี่เชลสิ โจโจโจกอ่าลิบเห็นสว่างเครือวันประดับสี อืมใครอีกล่ะเยทุ่งปาหนานแหมมวยเยต่อยสองตัวเว้ยอาทิตย์ที่แล้วตอนหลังช่องเจ็ดสีฝ่ายแดงตีไส้แตกเลย เออจาวุฒิบอกให้เอาก็ไม่เชื่อกู อืมไม่งั้นก็สบายไปแล้วดังเลยดังเถิดเทิงกองยาวอ้าวพอละไอ้ห่าเพลงกูก็ปวดหัวละ เออเปิดเพลงไทยก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เปิดเพลงอาหรับมาเลยแม่งไปเลย <laughs> เอาอาจารย์มอนอยู่หรือเปล่าอาจารย์ชัยคำชะโนด นี่ซักผ้าหยอดเหรียญสมเพชรพัชรพินโย พิชิตนกเล็กผู้การสุขทัศน์พุ่มพันม่วง ใช่หรือเปล่าล่ะพิชิตบอกมาหน่อยสิ อืมแล้วก็ยังมีใครอีกล่ะโอ้โหมันเยอะเหลือเกินเว้ยกูนึกไม่ออก นึกไม่ออกเอาประธานจำลาดลืมเลยเออแล้วก็ไอ้นี่อีกคนหนึ่งลิขิตฟ้าอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานี่แชร์อย่างเดียวตีแห่งดีเครื่องมือช่างอ้อไดนาโมน้ำดื่มหอมสินทองอินกินเต็มแชมป์แชมป์จุกครู อ่าเสียยงลงกึ่งข้าวเหนียวมูลบ้านมีชายบ้านใหม่ไก่สดบางพีแหมคนจนทั้งนั้นเลยเว้ย เอฟ ซี กู เออเมื่อไหร่จะมีคนรวยมาเป็น เอฟ ซี กูบ้างวะเนี่ย อืมชัดเจนนะ อืมแล้วก็อาจารย์บุญส่งประธานป่องโยชิดะโยชิดะก็อยู่ร้อยเอ็ดไพฑูรย์คุณาเมืองก็ร้อยเอ็ดเหมือนกัน ชอบแบบ เพชรสามโคกสักสามตัวด้วย <laughs> อ้าวบางทีก็ได้นะบางทีก็เจ๊งนะอย่าไปคิดอะไรมากอาป๋าชัยมาพร้าวซิ่งสุรพลสิงห์นาเกลือนี่อดีตองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านก็เป็นพ่อของ ก้องสมุทรววิวัฒนานนท์หรือก้องฟ้าววิวัฒนานนท์ สุรพลสิงห์นาเกลือฉายาสมัยก่อนต่อยมวยก็เข่าโค้ง เมืองน้ำเค็มพระสมุทรเจดีย์สาขานาเกลือตอนนี้ท่านก็อายุประมาณจะเจ็ดสิบละสุรพล <laughs> อ้าวแชมป์มวยหู มากประสบการณ์อ่าขอบใจมากแชมป์อุบลคนรักพวกซิดมิตรทีนมาหรือยังวะเนี่ยหนูคิดจังหวัดเลย สุพจน์นวนคร ไก่รัชดาอยู่หรือเปล่ายงยุทธอัมอาจอัมทอง หนึ่งใบยกสลันยูนี่สลันยูขายข้าวเหนียวมูล พื้นฐานนี่ก็อยู่สกล ไม่อยู่สกลว่าอยู่กาฬสินธุ์ แล้วก็ไปได้เมียอยู่ลพบุรีแล้วก็จะมีความสุข แล้วก็ยังมีสลาวุธบุตรพันธ์นี่อยู่ลาดกระบังภาสกรอมรศิลป์ทรงยุทธขันธจารย์มาเยอะแยะเลยเอาทักษิณ ปิดกัมพีหน่อยพฤกษาลาสวาดโอ้โหแม่ เอฟ ซี กู อ่าลันนี่แหลมบุญหนักสักใหญ่ อืมอาชิต้าเวิร์คคาร์ดโอจิโนวัตอุทิศพรมโชตอ่าโพธินีอ่าเยอะแยะไปหมดเลยพอแล้วเว้ยกูขี้เกียจทักละทักไปก็เหมือนเดิม <laughs> สามสิบคนเออเอาละยังดี อ่าวุฒินครปฐม วันนี้มีมวยอ่าวันนี้ฝากน้องไว้เลยนะครับใครยังไม่มีตัวช่วยมวยทีวีสองร้อยบาทเมื่อวานกินไส้แตกเลยโอ้โหคู่หนึ่งกลับมาเป็นต่อสี่หนึ่งวุฒินครปฐมลองไปอีกสี่พัน ได้มาอีกหมื่นหก โอ้โหมีความสุขเมื่อกี้ก็พาเมียไปซื้อสร้อย สองหลึงโอ้ยสองหลึง <laughs> เพราะทองมันแพงไง เออทองมันแพงก็ซื้อแม่งสองหลึงไปก่อน อืมอย่าไปซื้อมันเยอะแยะอ้าวไปดีกว่ากู อ่าวันนี้ก็มากี่โมงแล้ววะเนี่ยห้าโมงละ จัดตรงกับใครหรือเปล่าเน็ตตรงหลายคนเลย เยอะแยะไปหมดอ่านิวสยาม หมดจงปางสีดามาเช้าทำน้ำหนักนาน หนึ่งจุดสี่ นี่เหลือประมาณสักสองโมงกว่าก็ยังเหลือ หนึ่งจุดสี่ หลังจากนั้นไปแล้วก็ไม่รู้ละ ไม่รู้นะครับ ส่วนก็เอาไปขายนะครับเอาทองไปขายทองขึ้นราคา วันมีชัย ที เค ดี มวยไทยยิม หรือไอ้เจ้าไอ้เจริญศักดิ์เนี่ยไอ้แดงพนมดงรักพวกนี้กระดูกดีส่วนนิวสยามนี่ก็เก๋าเจ้าเล่ห์แหม่น้ำหนักตัวนี่นะเจ๊ น้ำหนักตัวและไอ้วันมีชัยนี่หนล่าสุดเนี่ยไปชนะมวยเก่งด้วยลุงสามบี ลุงสามบีกออดิศักดิ์เก่งหรือเปล่าล่ะเก่งเออโดนน็อกเลย พื้นฐานนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นเด็กสุรินทร์แม่เหลือเชื่อนะ มวยซ้อมที่ประจีนเนี่ย ที เค ดี มวยไทยเนี่ยบ้านนี้มวยบ้านนี้เก่ง ไอ้วออุรชาเราไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกหมวดจงบางสีดาเนี่ยลูกโคกรักเนี่ยไอ้นี่กระดูกดี อ่าแจ็คกี้ลูกกตัญญูกับย่างบางใหญ่ ทางเข้า อ๋อทางเข้าอะไรวะ อืมเขาบอกว่าเลิกไปแล้วกูก็ลืมไปแล้ว เออทางเข้า ทางเข้าบางใหญ่อะเออทางเข้าบางใหญ่ก็ไปหากันแล้วกันเออบางทีก็ลืมเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกเนี่ยน้ำหนักตัวค่อนข้างจะมีปัญหานะครับนิวสยามผมว่าน่าจะลำบากพื้นฐานนี่ก็เป็นมวยเหลี่ยมเปิดเกมส่วนวันมีชัยนี่เขาเปิดเกมแน่ นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายพระรามเดินดงแต่มวยคู่นี้ผมว่าไม่ห่างนะ ผมว่าไม่ห่างนะเพราะวันมีชัยเนี่ย คือเที่ยวเนี่ยมันจะซ้อมไม่เหมือนคนที่แล้วนะจะซ้อมน้อยไปนิดนึงแต่ข้อเสียของไอ้นิวสยามเนี่ยเนื่องด้วยน้องเขาน้ำหนักตัวมีปัญหาไง เอออ้าวสมานผู้ใหญ่สมานกำนันเปีย ได้ดีใจเสียเศร้าใจกีฬามีแพ้มีชนะ ตลาดเอื้ออาทรบางใหญ่นะครับอาตลาดเอื้ออาทร ทางเข้าเอื้ออาทรบางใหญ่ อืมบอกไปเลยผู้ใหญ่สมานวันนี้วันอังคาร ผู้ใหญ่สมานกำนันเปียก็มีความสุขตอนนี้มีสวนมะนาว แล้วก็มีสวนอะไรอ่ะ สวนมะนาว อ๋อสวนพริก อืมแล้วก็ อะไรวะไอ้หากูจำไม่ได้เว้ยไอ้ที่มาตำส้มตำนะเขาเรียกอะไรอ่ะ มะเขือเทศหรือเปล่าวะเออมะเขือเทศอืมก็มีอยู่สามที่ ตอนนี้ก็ทำไร่ไร่กระเทียมอยู่ยังไม่โตนะ อย่าเพิ่งไปเข้าไป อ่าเพราะฉะนั้นคู่แรกก็ไปวันมีชัยก่อนวันมีชัยแต่ผมบอกตรงๆนะผมดูว่าไม่ห่างนะคู่นี้เพราะนิวสยามเป็นมวยเก่งคือมวยคู่นี้มันเก่งแต่เก่งแล้ววันมีชัยเนี่ย เอ่อเที่ยวเนี่ย การฟิตซ้อมไม่เหมือนหนที่แล้วอันนี้พูดตรงๆเลยผมพอจะรู้นะครับแต่ยังไงยังไงก็วันมีชัยเพราะองค์ประกอบมันอยู่ที่น้ำหนักตัวไงแต่อย่าไปเล่นเยอะคุณนี่อย่าไปเล่นเยอะเชื่อผมคุณเนี่ยไม่ห่างหรอกใครชอบนิวสยามก็ไปได้ผมมาวิจารณ์มวยผมไม่ใช่กั๊กหรอกแต่ว่าไอการฟิตซ้อมเนี่ยผมพอจะรู้หน่อย นะครับยังรับฟรีลงฟรีอ่านี่ลงฟรีอีกลามาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่มีใครก็ตายแล้วนี่อ่ามวยไทยไก่เดือยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซุ้มไก่วลิกู้ดีเลกมวยไทยใจเต็มคู่แรกออกไปที่วันมีชัย อ๋อดูดีนะอย่าไปเล่นนะคู่นี้เล่นน้อยๆหน่อยอย่างผมไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ สำหรับคู่ที่สองพญาพึ่งอึ่งอุบลหรือมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ากับแคนชายพันดักรัตนบุรี พญาพึ่งเองเองเอเองอุบลเนี่ยกระดูกดีรอบนอกนี่ต่อยเยอะ สูงต่ำดำเขียวก็น่าจะพอๆกันนะพญาพึ่งนี่รูปร่างไม่โตหรอกแต่แคนชัยนี่รูปร่างใช้ได้ อ้าวลายเสียงส่งรูปไม่ต้องส่งมาเราส่งทำไมรูปเริ่ม เอาว่ากันต่อ อ้าวพญาพึ่งนี่เป็นเด็กมาจากศรีสะเกษนะครับแล้วก็ไปซ้อมอยู่อุบลราชธานีส่วนแคนชัยนี่เขาสายพันดักรัตนบุรีก็สุรินทร์อยู่แล้ว นะครับเป็นมวยเหลี่ยมตีนซ้ายตั้งโต้ลุกรับได้หรือเปล่าลุกรับได้ในระดับหนึ่งส่วนพญาพึ่งนี่ประเภทเข้าออกเร็วแล้วก็หนักแรงจริงเออแล้วก็สามหนหลังนี่มีชนะไอ้รถบดชนะไอ้เพชรพิชัยยกที่หนึ่งแล้วก็ไปเดินสายที่จังหวัดขอนแก่น ไปชนะไอ้พยัคฆ์อะไรล่ะ คมพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดขอนแก่นมา ส่วนแคนชัยนี่มีแพ้ภูสิงห์ แล้วก็เดินสายไปต่อยที่สุรินทร์ไปเสมอกับหลานย่าโมววัฒนะ ก็วันนั้นก็ต่อยเสร็จก็ดูน่าจะแพ้นะแล้วก็ไฟล่าสุดมาชนะเพชรมงคล เพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่างหรือหงทองมวยไทยวันนั้นพลิก พลิกไหลหนึ่งด้วยวันที่สิบสี่ ตุลาคมที่เวทีมวยรังสิตต่อยร้อยสิบสี่ผมว่าวันนี้แคนชัยลำบากเพราะแคนชัยพื้นฐานเป็นมวยช้าแล้วมาเจอมวยเก่งแล้วก็พญาพึ่งนี่รอบนอกนี่สิบกว่าทีไม่แพ้เลย นะครับภูทรมานครบาลแล้วก็เข้ามานครบาลประมาณหนหนึ่งมาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไอ้เพชรพิชัยเพราะฉะนั้นสถิติของไอ้พญาพึ่งนี่สิบกว่าทีหลังนี่ไม่แพ้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ในมุมมองในการออกทัศนวิจารณ์มวยของผมวันนี้แคนชัยสู้ไม่ได้นะครับ แคนชัยสู้ไม่ได้และลำบากเห็นด้วยลำบากมากแล้วก็ช้าด้วย อ๋อน้ำหนักตัวก็พอๆกันเวทน้ำหนักก็ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหก วันนี้ลำบากมากนะครับผมออกไปที่พญาพึ่ง อาจารย์มอนมาแล้วเว้ยอาจารย์มอนสายบุตรนี่ก็รักลูกห่วงหลานเลย วันวันหนึ่งก็เปิดแต่ลุงเพชรแหลมสิงห์ก็ดีเหมือนกัน เออฟังเพลินดีนะ อาจารย์สบายดีนะ ยังไงก็ขอให้อาจารย์กับครอบครัวนะลูกเต้าเหล่ากอก็มีความสุขอาเพชรสมัยก็สปปลาว นี่ก็เน็ตไอดอลเหมือนกันเมืองไทยก็อาจารย์กอบ อาจารย์กอบพไทยราชว่ากันไปอ่ะก็จะไปคู่ที่สามวันนี้ใครยังไม่มีตัวช่วยก็สองร้อยบาทแล้วกันไอ้เจ้าวุฒิเนี่ยแหละแล้วก็อาจารย์นกแล้วก็ปัญญาแล้วก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันนิดนึงช่วยกันพิมพ์มาหมวยเก้าเก้านะครับพักยกระบบออโต้ดีที่สุดในประเทศไทย เล่นมวยกันให้ฝุ่นตลบเลยเล่นน้อยเล่นใหญ่เล่นเยอะมีดีมีเด็ดมีซุ่มมีซ่อนมีคุมหัวไปก็แทงกันเข้าไป อ่าแล้วก็ยังมีใครอีกละอาแจกเสื้อสิอาจารย์สุรัตน์เกศสุวรรณ อ่าไหลอีกแล้วเจ็ดหนึ่งอีกแล้วเจ็ดหนึ่งแล้วแต่เจ็ดหนึ่งทีไรชนะทุกทีเลยนะอ้าวแต่ถ้าเกิดใส่ถุงเจ๊งทุกที อ้าวแจกเสื้อกิจกรรมทายผลคืนยอดเสีย ฟังลายเสียงฟังลายพิมพ์หงซิ่งอืมหงซิ่งบอกไปเลย อืมนะครับอ่ะผมฝากไว้ด้วยนะครับพักยกระบบออโต้ ดีที่สุดในโลกนะครับดีที่สุดในประเทศไทย ใครบอกแล้วก็ผมบอกเองนี่แหละ อืมลองไปใช้กันดูแล้วกัน นะครับอ่ะคู่ที่สามขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ หรือหนุ่มพรเทพ อ๋อใช่นะตัวเดียวกันในตัวนี้โอ้โหตัวนี้ต่อยนานเหลือเกิน ดีนะมาอยู่เพชรยินดีถ้าไม่ได้อยู่เพชรยินดีแล้วป่านนี้ไปไหนแต่ไหนแล้วก็ไม่รู้พื้นฐานนี่ก็ต่อยมาเป็นร้อยเออเพชรยินดีนี่ไม่ต้องกลัววิทยาศาสตร์การแพทย์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย นี่หัวเรือใหญ่ก็เสียนาวไงล่ะอาสุรัตน์ ส่วนผู้ชกก็เป็นลูกกอกเพชร อืมศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมก็ธรรมศาสตร์คลองหลวงอ่ะหรือพอหลักบุญเนี่ยหรือแดงรถดีเนี่ยไอตัวเดียวกันทั้งหน้าเด็กปทุม อดีตก็ไปซ้อมอยู่ขอนแก่นแต่ปัจจุบันนี่มาซ้อมอยู่กับปทุม ปทุมธานีก็มาซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์คลองหลวงไอ้ตัวนี้ใช้ได้แต่วันนี้องค์ประกอบมันเสียเปรียบหลายอย่างโครงสร้างสรีระก็เสียเปรียบ มาแต่เวทน้ำหนักได้เปรียบเว้ยต่อยห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปล่อยห้าสิบเจ็ดโล ห้าสิบเจ็ดโล ก็คุมประมาณสักสี่โลสามไม่มีปัญหาเว้ย ส่วนขุนศึกนี่เป็นมวยรูปร่างสูงสูงยาวใหญ่เวทน้ำหนักประมาณห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าก็แทบไม่ต้องคุมเลยอ่ะ คือเป็นหมากกลนะอันนี้ก็ต้องนำเรียนบอกเลยนะเป็นหมากกลเพราะว่าเนื่องด้วยขุนศึกน้ำหนักสบายด้วยและสูงด้วยยาวอ๋อใหญ่แต่เวทน้ำหนักตัวที่มันปล่อยเนี่ยมันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ อ๋อหัวใจยังไม่พร้อมจบเพิ่งเข้ามาทวนหน่อยอ่าได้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 เดี๋ยวเราสักครู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้คือโยนหัวโยนก้อยเนี่ยคู่เนี่ยลูกกอกเพชรมันมีลูกหนักมีลูกแรงพื้นฐานนี่ก็เป็นมวยเข่าเข่าเปิดเกมลุกได้รับได้ส่วนขุนศึกก็ลักษณะทรงเดียวแต่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบก็คือลูกกอกเพชรมันรูปร่างมันเสียเปรียบแล้วก็เสียเปรียบเห็นด้วย เออเพราะฉะนั้นวันนี้โครงสร้างสรีระเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคสำหรับเจ้าลูกกอกเพชรแล้วประกอบกับหน้าเสือในการสู้ทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งเป็นน้ำท่อประปาแต่ต้องขุนศึกสิเอาไปขุนศึก วันนี้น่าจะดีกว่าลูกกอกเพชรนะแต่ว่าผมบอกตรงๆนะคู่นี้ในมุมมองผมว่าไม่ห่างนะแต่ผมชอบขุนศึกเอากันง่ายๆเลย อ๋อส่วนคู่ที่สี่ในรายการก็หยกมรกตวสังประภัยหรือแพทองเจริญยนต์ นี่สมัยก่อนก็อยู่ศรีสะเกษ อ่าแล้วก็มาใช้สีเสื้อของมินคร ธรรมดาก็ซ้อมอยู่สอก้องเกียรตินะ ปัจจุบันนี้ก็มาซ้อมอยู่กวยในกวยบางคอแหลมที่กรุงเทพแล้วนี่แหละ น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลดไปจุดห้านะครับ ปล่อยๆประมาณห้าสิบเก้าโล วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็ประมาณห้าสิบห้าโล ห้าสิบห้าก็คุมอยู่ประมาณสี่โลสองส่วนปืนใหญ่พอหลักบุญหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก็มาช้าน้ำหนักตัวก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ขาดไปจุดสองหรือเปล่าวะ น้ำหนักตัวจดมาไม่แม่นน้ำหนักปล่อยๆนี่หกสิบกิโลกรัมปล่อยเยอะเว้ย ปล่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็จะคุมอยู่ประมาณห้าโลกับสองขีดสำหรับเจ้าปืนใหญ่สูงต่ำดำเขียวพอกันหลักเหลี่ยมกระดูกกระเดี่ยวเบอร์มวยอยู่ที่หยกมรกตหยกมรกตช่วงหลังๆมานี่ไม่ชนะเลยแพ้อย่างเดียว เออส่วนในปืนใหญ่นี่ก็มีเสมอเพชรนำโชคแล้วก็มาแพ้เพชรนำโชคแล้วก็มาชนะไอ้นิโรธวันที่ชนะนิโรธต่อยเวทร้อยประมาณร้อยยี่สิบปอนด์ คือสภาพร่างกายเนี่ยไอ้เจ้าปืนใหญ่เนี่ยมันจะได้เปรียบ แล้วก็พื้นฐานไอ้หยกมรกตเนี่ยพื้นฐานเป็นมวยเก่งแต่ช่วงหลังมานี่ท่านเปิดข้อสังเกตดูดีๆ คือโดนไม่ได้เลย เออโดนแล้วก็ อะไรนี่อะไรหน่อยก็จะหาที่นอนแล้วเดินนี่ไม่มีโดนไม่ได้เดินไม่มีคือแพ้แล้วแพ้เลย เออเขาเรียกว่าไม่มีหือไม่มีเอือเพราะฉะนั้นมวยลักษณะเงี้ยก็ลำบากละ เออหรืออาจจะมีเสือหรือเปล่าล่ะ เสือมีทรงไม่ได้แต่แต่ถอยปุเรงปุเรงอย่างเงี้ยกรรมการเขาก็มองไอ้หายมันถอยเกินไปถอยแล้วมีเกี่ยวด้วยนะ เออมวยตัวนี้ผมว่า มันภาคนี่มันน่าจะลำบากกันนะอาทิตย์มิตรทีนสไลกุสลามผมชอบปืนใหญ่นะครับผมชอบปืนใหญ่ ก็วันนี้ก็แล้วช่องหลังนี่โอ้โหเล่นยากฟุกน้อย ต่อยกับใครอ่ะ ฟุกน้อยไม่เด็ดเจ็ดแปดเก้าต่อยกับมวยอะไรล่ะมวยปาจีนน่ะมวยบุรีรัมย์อ่ะสมัยก่อนอยู่ปาจีนไอ้ตัวเนี้ยชื่อเสียงบารมีมวยมันสู้ฟุกน้อยไม่ได้หรอก แต่วันเนี้ยคือ คือไอ้ฟุกน้อยมันอืมจะมายังไงอ่ะเราก็ไม่ก้าวล่วงดีกว่าเว้ยผมไม่เอาเออหลังๆช่วงหลังผมไม่เอานะครับเพราะเวลาออกไปบางทีคนก็ไปเล่นแล้วก็ไปเสียแล้วมันก็จะลำบากละแต่ถ้าเกิดถามให้ผมเอียงเอียงผมเอียงไอ้ฟุกน้อยว่ะผมชอบไอ้ฟุกน้อยเพราะไอ้นี่มันมีนาทีทองไงแค่นั้นแหละเอียงหน่อยๆเอออย่าสมมติเรามีตังค์สักสามพันก็เล่นไปสักสองร้อยเล่นไม่สนุกดูไว้ขำๆเอาเผื่อจะได้สองร้อยก็ไปเซเว่นไปซื้อของซื้ออะไรมากินให้ครอบครัวมันมีความสุขอ่ะผมสรุปเลย สรุปเลยเห็นต่างท่านสวนเลยไม่เป็นไร ไว้ผมวิจารณ์มวยมันเป็นการมุมมองแค่นั้นนะแต่ข้อดีคือความจริงใจของผมสูง นะครับก็นำเรียนบอกไปเลย นะครับอ่ะผมนำเรียนบอกนะครับ เอาคู่ที่หนึ่งผมออกไปที่ วันมีชัยแต่ไม่ห่างนะไม่ห่างนะผมนำเรียนบอกเลย เออไม่ห่างดูดีมากเพราะว่า ถ้ากรณีนิวสยาม ถ้ากรณีนิวสยามไม่ทำน้ำหนักนานผมชอบนิวสยามเลยแต่นี่นิวสยามมันทำน้ำหนักนานแต่วันมีชัยเขาเที่ยวนี้ คือซ้อมไม่เหมือนเที่ยวที่แล้วเอาง่ายๆดีกว่าแต่ชอบวันมีชัยเพราะการออกทัศนวิจารณ์มวย มันต้องออกอ่ะมันจะเป็นต้องออกแต่ไปแพ้ชนะก็เราก็อย่าไปก้าวล่วงเขา ก็วันมีชัยเอียงนิดๆชอบพญาพึ่งครับวันนี้ผมดูแคนชัยลำบากนะครับชอบขุนศึกครับ วันนี้สูงยาวน่าจะดีกว่าลูกกอกเพชร แล้วก็โค้ที่สี่ผมชอบปืนใหญ่แล้วก็มวยวันเนี้ยที่ผม อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆวัดสู้เลยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเลยวันนี้ผมแนะนำไปที่พญาพึ่งเลย เพราะช่วงหลังมาน้องเขาสิบกว่าทีไม่แพ้และแคนชัยผมดูว่าช้านะครับแล้วก็ช้าเห็น อ๋อแล้ววันนี้ก็น่าจะลำบากมากนะครับอ่ะนักสู้กรุงศรีอ่ะบุญเลิศเนียมหอมสิริชัยช่างผัด ผมชอบไปที่พญาพึ่งนะครับ แล้วก็เอียงเอียงไปก็ ปืนใหญ่เอียงเอียงอีกตัวหนึ่งขุนศึกก็วันนี้ก็เท่ากับชอบมากๆที่สุดก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือพญาพึ่ง ปืนใหญ่ขุนศึกเบอร์หนึ่งในรายการก็เป็นพญาพึ่งอึ่งอุบลนะครับอ้าววันนี้ผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออภัยกับแฟนๆหมัดมวยก่อนจะจากกันไปก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังขอให้ท่านกับครอบครัว รวมทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านคนใกล้ชิดของท่าน มีความสุขแล้วก็ความเจริญอย่าเจ็บแล้วก็ขอให้ท่านไม่จนจากลานะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าขออนุญาตเดินทางนะครับอ่าสวัสดีสวัสดี